สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าช่องครูปอลำเพลิน Official ถึงงานแล้วค่ะพี่น้อง บ้านทุ่งนางโอกนะคะอำเภอเมืองยโสธร ท่านหอยอ่ะ ไปมึงนะ ท่านอาบน้ำอยู่ โอ้ ถึงแล้วค่ะ ทุ่งนาแล้วก็ทุ่งนา ทุ่งนาแล้วก็ทุ่งนา แม่ ผ่านแล้วบุญ ตายแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ยตายแล้วคุณพ่อค่ะ มีวัดใกล้ๆบ่นี่ค่ะ <coughs> ไปที่สวนกับพาไปทัวร์ให้ กำลังปรับพื้นที่นะคะ โอ้โห
หนูย่างกันไหนอ่ะ คืนนี้ไม่ได้นะ
เข้าตรงไหนอ่ะ รถใหญ่อ่ะ
ย่างกันไหน ย่างไม่กินนี่เหรอ
เอา
เออได้อยู่ แล้วครูมาทางไหน
หนูเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย
รถนี่เข้าตรงนี้นี่ตรงบ้านหลังนี่ที่บ้านอยู่นี่เห็นไหมมีอยู่หลังนึงอ่ะเข้าตรงนั้นแหละ
เออ
ที่มีหลอดไฟป่ะ4-5 หลอดอ่ะ
เออ แล้วหนูจะลงมาได้ไหมเนี่ย
นะอยู่เขาเกต
อยากลงมาแล้วอ่ะ หนูจะไปจอดโนนนู้นก่อน
เย็นไหม
โนนนู้นก็เย็นนะ
สายไฟก็มีนะ ปลั๊กไฟก็มีนะ
หรอ โอ้ยเครียด <laughs> ว่าจะแยกให้มันแดงกินอยู่คอยศูนย์ <laughs> ตายแล้ว <laughs> ทุ่งนาแล้วก็ทุ่งนา ห้างหมดแดงมาหลายแท้ เจอเลย
ปลาซ่อนเนอะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาให้หวานปลาในสาร
จริงเหรอ
3 ปีแล้วเขาไม่เคยมีลงเลยเขาให้ลงเลยวันนี้
มาละมากระทับแน่ว่าเธอกับปลาน่ะ สำรวจกันค่ะพี่น้องคะ โอ้ยตายแล้วบักม่วงเป็นบ้านี่ <laughs> ฉันอยากเบิ่งบักม่วง ขออนุญาตนะคะพี่น้องนี่บัดนี้ <laughs> ตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว ตายแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ยคือว่าเป็นหน่วยว่ะ เป็นดอกอยู่ว่าเป็นหน่วย ย่างแล้วเบิ่งก่อน สำรวจพื้นที่ก่อนค่ะ สำรวจห้องน้ำร้อยไร่มื้อแรกนี่ ถ้ากะย่างไปทั่วไปทีบเนาะ จักหน้าผู้ใด โอ้ย ตายแล้ว Amazing บ่ได้ถ่ายเด้อคลิปนั่นปวดหัวปวดเกล้า งานยุ่งงานหลาย หาแหย่ไข่มดแดงกันนะ โอ้ย ฮังมดแดงบักหลายเลย พี่น้องคะ เจอเลย มีไข่บ่ล่ะนี่ อ้าว บักหลายฮังเลย เจออีปอใสละมื้อนี้ ป๊าด มาเย็นแท้ ตายแล้ว พี่น้องค่ะ ถึงจะเป็นทุ่งนาแต่ก็ฮ่มไม้หลายหลาย ลมพัดวีวีเลยค่ะ โอ้ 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 เป็นทุ่งนาที่เลิศนะคะ บ่ฮ้อนเด้อ ปกติสิฮ้อนหน้าวาดวาบเด้ ฮังมดแดงหลายแฮง เจอกันเลยนะจ๊ะ บ่นอนค่ะ เพราะว่านอนแล้ว <laughs> สิหาหม่องอาบน้ำ เพราะว่ามีห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำ เดี๋ยวนั่งเว้ากับพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนจักคราวก่อนนะคะ โอ้ย แต่มันมาถืกหม่องให้เนาะ กล้องคือจะมีหนุ่ยไว้แล้วก็ใส่กล้องอิหยังเธอคือบ่งามแท้ มันบ่ชัด มันนั่นกะชัดโพดเนาะ นี่ ไม่ค่อยว่าง เคลียร์งาน ต้องโชว์อีหล่าอีก จะสิไปจากทิศทางใด ฉันก็ปวดหัวปวดเกล้าอยู่ เอาเป็นว่าสิเฮ็ดให้เลิศที่สุดนะคะ ก็ปรึกษาครู ปรึกษาหลายๆ อย่าง ปรึกษาบอส เมื่อคืนก็คุยกับบอสแล้ว ก็เอาที่มันแบบ นะ ให้มันโอเค แล้วก็เพลงใหม่บอสด้วย โอ๊ย ตายแล้ว คุณพ่อเราก็จะร้องเพลงใหม่ อีหล่าก็สิร้องเพลงใหม่ อันเปิดโตศิลปินอันลำเพลินโชว์อีกนะคะ หลายๆ คนก็ถามว่าผู้ดันผู้ดี อันลำเพลินโชว์ศิลปินมีไผแน่นะคะ เดี๋ยวหนุ่มโจลาวสินั่นเองดอก ลาวสิแจ้งเองดอก เพราะว่ามันเป็นการร่วม โปรเจกต์ร่วมกับเฮียหน่อยนะคะ แต่สำหรับนักแสดงวงอะก็สิมี ที่ตอนนี้ที่แน่ๆคือฮอดดี้ ปอมแปมนะคะ ฮักแพง โซเฟียนะคะ ก็ตามรูปล่ะค่ะ รูปโปสเตอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ตามรูปนั่นล่ะค่ะ ผู้ใดแน่นั่นน่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ลงไว้หลายแล้วนะคะ FC ก็ไปเบิ่งนะคะ สำหรับผู้ที่เม้นเรื่องเพลงนะคะ ข้อยก็บ่อยากให้ผิดกันเด้อ ว่าอยากให้น้องร้องเพลงนั้นเพลงนี้เพลงนี้ โอ๊ย จ่ายค่าลิขสิทธิ์ อันมันมีลิขสิทธิ์อีหลี แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้ เพิ่นก็อยากฟังนะคะ อย่าว่ากันเด้อ อย่าว่าให้กัน ข้อยก็อยากให้หมู่เจ้าฟังหมดซุเพลงนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าจะได้ฟังอุ๋งอิ๋งร้องจริงๆอะ ตามสั่งเลยอะ ต้องไปฟังช่วงเช็คซาวด์นะคะพี่น้อง ต้องไปฟัง โอ๊ย โอ้ ต้องไปฟังช่วงเช็คซาวด์เด้อหญิง ฉันคือผู้ฮ้ายแท้ นี่ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ต้องไปฟังช่วงเช็คซาวด์นะคะ ถ้าอยากฟังนางร้องแบบนั่นเลยจริงๆ แบบอยากร้องอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปฟังช่วงเช็คซาวด์ แต่ถ้าช่วงในโชว์อะไม่ได้ ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพิ่มได้นิดหน่อย แล้วก็เพลงอันแม่ฮ้าง หลายคนก็อยากให้เอาออก อันนั้นอันนี้ นางอยากร้องแหม เข้าใจบ่ ข้อยเข้าใจฟีลนางเด้ มั่นใจเพลงนี้ อยากร้อง นางว่านางทำได้ดีเพลงนี้ เนี่ย ข้อยเข้าใจฟีลนาง แต่นางบ่ได้บอกหรอกว่านางทำได้ดี แต่ว่าข้อยเข้าใจฟีลนางเลย นางทำได้ดีอะ เพลงเนี้ย นางก็อยากร้องนะคะ แต่บัดนี้ มีคนมาว่าฉันเนาะ อันนี้เพิ่นว่า ตอนนั้นออกงานดอก ตอนอยู่หลังเวทีหน้าฮ้านแบบ เจ้าคือย่องผู้นั้นผู้นี้งามแท้ เอาว่างามซุคนแท้ ก็เลยว่า เอา มันก็ต้องสร้างความมั่นใจใช่ไหมกับศิลปิน สมมุติว่าเมียนางสาวขอ นางสาวกอย่างมาต่อหน้าฉันกำลังสิขึ้นฮ้าน เขาแต่งตัวเขาก็มั่นใจว่าเขาสวยนั่นล่ะ เนาะ แล้วบัดนี้พอเฮาว่าบ่งาม แต่ว่าจั่งซี้ เขาจะมั่นใจได้ไง เขาจะขึ้นเวทีแล้ว แม่นบ่ ทุกคนมีความสวยแบบแตกต่างกันนะคะ นั่นล่ะ เฮาก็ต้องให้กำลังใจ บ่ได้ว่า เว้ย บ่งามหลาย ก็ว่าไป เขาก็สิเสียกำลังใจนะพี่น้อง เข้าใจบ่คะ FC น่ารักอีหลีมื้อคืนนั่น <laughs> แอ็กซิเดนต์ <laughs> ไฟช็อต <laughs> ช้าไป 45 นาที คนฆ่ากันก็ฆ่าเบิดพอแฮง เอาล่ะ ฉันไปละ ฉันไปอาบน้ำก่อน เว้าหลายใจห่าง บ่ต้องมาเม้นเลยเด้อเรื่องเพลงนั่น ถ้าเบิ่งเอา ไปก่อน บ๊ายบาย